ไหมล่ะ
และกลัว
กลัวแรงไหม
กลัวแรง
อ๋อ กลัวแรงก็เดินช้า
เดินช้าช้า
ๆโอเค เข้าใจไหม
เข้าใจ
เข้าใจแล้วเข้าใจยังไง
เข้าใจเข้าใจอะไร
เข้าใจครับ
เข้าใจครับ
เข้าใจอะไรครับ
เข้าใจครับสิ
เข้าใจครับ
อู้ตกหลุมตกหลุมโอ๊ยตกข้ามเออ โอ้ยเหนื่อยไหมเนี่ย เจแปนเหนื่อยไหมมึงจะพึ่งไป เดี๋ยวข้ามเดี๋ยวข้าม เดี๋ยวกลับมาวันเสาร์ ค่อยกลับมา ฟังไหม
กลัวไหมลูกกลัวไหม กลัวไหม <laughs> ขวัญข้าวลูก ขวัญ กลัวไหม
ไม่กลัว
เอาสะพานโยกด้วย มีแต่สลิง
ทานอะไรครับ เยี่ยม
ว้าวว้าวว้าว
ว้าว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 
อ่ะยืนอ่ะหนึ่ง
กลัวไหม
เอาพี่ข้าวไปยืนอยู่นู่น
คนไม่ให้ถ่าย อ่ะเดินเงียบไดโนเสาร์มาเงียบเลย
หนึ่งสองหยุด
หยุดเลยอ่ะ
หยุดหยุดก่อนนะหยุดจะถ่ายรูปหนึ่งสอง
อย่างนั้น
กลัวไหมลูก ขวัญข้าวมองกล้องก่อนกลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวไงจับขาพ่ออยู่เนี่ย กลัวไหม
สวม
กลัวไหม กลัวไหม
แม่
มาอย่างนั้นมาไป
เดี๋ยวนะฮะอันนี้ ไป
กลัวไหมลูกกลัวไหม กลัวไหม
กลัว ไม่กลัวเหรออันนี้เล่นรถตรงนี้นี่เล่นรถตรงนี้
ขวัญข้าวกลัวไหมลูก กลัวไหม
ไม่กลัวค่ะ
ไม่กลัว
ไม่พี่เอาสีขาว